คลิปเลยทำคลิปเลย เห็นไหมเห็นไหม
ตัดเลยพี่
แรปเปอร์แคนพี่ไฟทีแม็กอะ เอาว่าเอาว่าเจอแคนแรปปี้ว่ะเอาว่ากับแคนเนสว่ะเชิงตึงเชิงก๊อตนะครับน้องๆเอาแล้วเอาแล้วศึกเนี้ยแบบเจอกันแน่นอนเฮ้ยนี่คมล้างว่ะน้องชายโอ้นานๆทีจะเจอแคนเนสว่ะร้อยวันพันปีนะเนี่ยเพิ่งมาเจอเนี่ยงั้นไปเมืองนี้แล้วกันนะบูเลตนะรอบนี้พี่ไม่โดดวงฟ้าแล้วน้องชายพี่สัญญาเจอแคนแรงแกนต้องเอาจริงนะพงเราแบบงัดฝีมือจริงนะน้องชาย
โอเคพี่
เดี๋ยวแบกลูกเพจแบบโชว์หน่อยไงแบบว่าเชดเจอแคนเอสดีแคนแรปเปอร์ว่ะเราแบบมีฝีมือในการแบกลูกเพจหรือเปล่าอะไรเงี้ยวัดกับแกนไปเลยเราระดับเราแล้วตัวตึงโดดไม่ถึงว่ะน้องชาย ลงเมืองนี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยแบบวิ่งไปฟาร์มตรงนั้นแล้วกันเดินเกมแบบช่ำชองอลุ่มจอเลยอ่ะ
อะไรมันไม่รู้
โอ้โหมีตัวลงมีตัวลงมีตัวลงเห็นปะ
หลังไงพี่ เฮ้ย
จะดาวจะดาว มันวิ่งแล้วว่ะมันวิ่งตัวนึงเห็นปะ
แล้วมึงพี่เดี๋ยว
สวยดาวหนึ่ง
ผมจะไปเอารถ
แต่ใครยิงดาวไม่รู้นะตรงนั้นอ่ะพี่ไม่ได้ยิงดาวแล้ว
ไหนพี่ตรงไหนตรงไหน
มันสองตัวพี่ยิงโดนหัวมันมันอยู่ด้านล่างหมดเลยน้องชายเดี๋ยวพี่มาให้เอามาไม่ได้ด้วยช่างมันเถอะไม่เป็นไร
ไหนวะ เอาไป
ด้านล่างฝั่งบ้านเหลืองอ่ะน้องชายสามตัวเลย
หน้าผมเลยพี่
เฮ้ยระวัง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 ลงระวังก่อนมันสามตัวนะน้องสามตัวสามตัวระวัง
เอ้า พี่ก็ไม่บอกดิทีแรกเอาไปแล้ว
เฮ้ยพี่บอกแล้วสามตัวเฮ้ยไปไหนพี่มาแล้วเฮ้ย
เอาได้แล้วเอ้ย
ใจเย็นน้องใจเย็น
โอ้ย
ดาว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 พี่ดึงได้พี่ดึงได้เฮ้ยไม่ได้นี่หว่าจะดึงกัน จะดาวจะดาว
เอาเลยพี่
จะดาวจะดาวจะดาว หมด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 
เลย
เอาเรื่องอ้าวชุบแล้วโอเคสวยสวยสวยทำดีมากน้องชาย3คิวจำแจมรอ เม็ดเดียวรู้เรื่อง
<laughs>
เชิงตึงเชิงก้อนว่ะน้องชายเอาจัดเลยเอาจัดเลยจัดไปครับ3คิวครับผมแคนเอสตาตู่เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ทาเตอร์น้องชายไม่ใช่ตาตู่ไปหาว่าให้เขาไหมล่ะชิบหายแล้ว
เออ
ตาตู่ก็มาเฮ้ยน้องชายเดี๋ยวเกมนี้เราใช้รถเดินเกมดีกว่าเราต้องไปคนละฝั่งนะมีใครเอามิชามาปะเนี่ยถ้าใครไม่เอามิชามาไม่ต้องขี่รถนะเหลือไว้เลยเหลือไว้เลยเนี่ยพี่มีรถหนึ่งคันเนี่ยรถใครมาจอดตรงนี้วะเนี่ย
ผมลืมเอาไม่ โอ้
<laughs> แบบจอดแบบเลยเลยอะ
แล้วใครมันพิมพ์วะพี่
เลยฟ้าเลยครับน้อง
แล้วใคร แล้วใครก็คือมันพิมพ์มาคือว่าพี่
ๆนะ
ตาตู
แล้วตาตู่เหรอ
ใครมันพิมพ์พี่
เออ
ใครพิมพ์พี่
ตาตู่เอาหลุมจอเลยเนี่ยมีการพิมพ์ตาตู่ด้วยลั่นเลยอุ้ยมีรถอุ้ยหลายคันเลยว่ามอไซค์ตรงนี้3คันเลยน้อง อุ้มเมอร์เปิดร้านขายดีเกม Free Fire RoV แล้วนะครับ สามารถไปเลือกซื้อได้ที่แฟนเพจ อุ้มเมอร์ Shop นะครับคุ้มสุดๆ ไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอน 100%ครับ ลิงก์เพจอุ้มเมอร์ Shop อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผม แอปดีๆไม่มีแม่ได้แล้วแอปดีๆไม่มีแม่ได้แล้วแอปดีๆไม่มีแม่ได้แล้วคุณผู้ชม
โอ้ผมไม่รับวิชา โหพี่ ผมต้องเดินคือแบบคือ
คือเราต้องเดินด้วยกันนะน้องชายพี่ว่า น้องชายชาโดเดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้ก่อนเราต้องเก็บเหรียญไว้เยอะโฟกัสหาเหรียญนะน้องชายเอาเหรียญไว้แบบเตรียมตัวดึงนะเตรียมตัวดึงนะเราจะต้องดึงสู้กับ rank Grand ไว้เพราะว่า rank Grand เนี่ยเขาจะชุบกันเก่งเว้ยดังนั้นเราจะต้องดึงสู้กับ rank Grand ฟังพี่นะทุกคนนะต้องมีเหรียญติดตัวคนละประมาณ 1,000 เหรียญนะฟาร์มเหรียญเลย 1,000 เหรียญเลยเออใช่ใช่ใช่ตามที่พี่แบบคำนวณตามทฤษฎีของอูเมอร์นิวตันจะเรียนใช่ไหมแล้วสว่างนี้เขาบอกว่าให้เก็บไว้ประมาณ
ขนาดเลยพี่
1,000 เหรียญเชื่อพี่ อ้าวชาโดนั่งรอในรถแล้ว รอว่าพี่จะมาตอนไหนผมรออยู่ โหระวังหัวบินนะน้อง ดูคนให้พี่นะชาโดโอเคไหมเราเข้าวงไปน้องชายเราไปเล่นตรงฝั่งป่าแดงปะ
อันหน้าผมมีตัวพี่
ได้กำลังไปซ้อนมันอยู่ตรงไหน mark ได้ปะ mark หน่อย mark หน่อยมันอยู่ตรงตู้ปะตรงตู้หรือว่าใต้สะพานระวังนะโอ้โหด้านหน้าบาเลตตีแกมแล้วนี่โอ้ยชิบหายแล้วอุ้ย รถแม่งเหินฟ้าน้องชายระวัง ระวังระวังเยอะเกิน
เอ้า ไปเลยหลังยิงพี่อ่ะ
หลังมีแตกปะด้านหน้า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  ตีเศษด้านหน้ามีตีโอ้โหเยอะเกิน
จุดพี่จุด
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งอยู่ฝั่งพี่มีอีกตัวอยู่ฝั่งพี่มีอีกตัวน้องชายมาก่อนได้ปะ นี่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 มันกำลังใส่กันเว้ย อุ้ยตีแกนอยู่นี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 ่มันอยู่กับพี่
แค่รอ
ใช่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 แค่นี้เนี่ย พี่กับตายพี่กับตายมาซ้อนหน่อยมาซ้อนหน่อยเหรอ
ผมกำลังไปพี่ไหน
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าอยู่ตรงหินระวังระวังอย่าดันไปนะมันเล่นวีเดนนะ
อยา
จะดาวจะดาว
โอ้ยกล่องมีพี่
แตกหนึ่ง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 
วิ่งนั่นน่ะ วิ่งแล้วข้างหน้าผมไหม
มีอีกมีอีกด้านหน้ามี
หมวกเอฟพี่สวย
แตกสองนี่ไงแค่นี้นี่ไง หนึ่งคิวหนึ่งคิวแล้วก็ด้านหน้าอีกน้องชาย เอามันดาวนี่ว่ะมันดาวใครวะ
ได้พี่ผมเก็บของก่อน
ตีมาด้านหน้าพี่น้องชายผู้หญิง
ไอ้มีเอสเดียว
มันเหลือตัวท้ายมันเหลือตัวท้าย
เขาจะถอยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเราต้องขี่รถไล่มีใครขี่รถปะ
เขา
ต้องขี่รถไล่อ่ะ
ไม่มีพี่
เหลือตัวเดียวอ่ะเดี๋ยวเราฟาร์มของตรงนี้ให้หมดเลยน้องชายโหวีเดสของแต่งสามว่ะที่รังแกเอาของมาเสิร์ฟเราเนี่ย
ใช่พี่ผมใช่พี่
มาฟาร์มเร็วมาฟาร์มเร็ว
ผมก็มี
ใครไม่มีวีเดสไปฟาร์มศพนี้นะไม่มีไอวอลอะไรบอกกันเอ้ยด้านหน้ามาด้านหน้ามา
ไอ้
ด้านบนด้านบนด้านบนฝั่งนู้นมา พี่ดึงได้พี่ดึงได้เอ้ยชาโดเอ็งไปอยู่อะไรตรงนู้นเดี๋ยวขี่รถยันนะโอเคปะเดี๋ยวพี่ขี่รถยันให้โอ้โหชิบหาย
ดาวหนึ่งพี่ โอเคพี่ได้เอาเลย
ต้องมีคนยิงกดให้พี่อ่ะไม่งั้นพี่ดันไม่ได้เว้ยมันเยอะเกิน
ผมกดอยู่พี่
โอเคโอเคมันจะอุ้ยอยู่กับพี่เต็มเลยชิบหายแล้ว
วิ่งมาพี่ เอาเลยพี่
โอ้ยพี่จะตายพี่จะตายพี่จะตายเยอะเกินเยอะเกินน้อง หมวกหลุดหมวกหลุด โอ้โหตายจนได้ว่ะโอ้โหพี่ ผมตายไม่น่าขี่รถเลยว่ะ
ถอยก่อนไหม
น้องชายไปดึงก่อน
ถอยไปจุบพี่อุ้มก่อน
เอามันตีไม่ตึงมันตีไม่ตึงมันตีไม่ตึงมาก
เดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมถอยไป
ไม่ต้องถอยก็ได้น้องชายเองแบบดันหน้าเข้าไปชุบก็ได้น้องชายเชื่อพี่ไม่ต้องกลัวใส่มันเลยเพราะว่ามันวิ่งลงล่างสองแล้วใช่ใช่ใช่
เอาได้พี่จัดไป พี่เสนอผมก็สนอง
เออเสนอก็ต้องสนองห้าวดองดองไงเมื่อกี้ไม่เว้ยพี่ไม่คิดว่ามันจะยิงแบบโดนรถขนาดนั้นเว้ยน้องชายเราต้องเล่นกับตี้นี้ว่ะ
ไหนวะ ไปเลย
เราไปเข้าในวงปะล่ะไหนๆพี่ก็ไม่เอ้ยมีคนปล่อยโดนมีคนปล่อยโดน
เจ็บหนึ่งพี่ ข้างล่างเจ็บ
ตรงไหนมาวะน้องชาย
โอ้ย อุ้ย
ชาโดเฮ้ยระวังนะระวังนะ
ลูกกระสุนผมหมดนะพี่
อ๋อชาโดตรงนี้มีคนไม่บอกพี่อะชาโด
ลูกกระสุนปืนผมหมดแล้ว
ชาโดจะทำแบบนี้ไม่ได้นะน้อง
เดี๋ยวผมชุบก่อนพี่ ไปเลยวิ่งยาวเลยเรา ยาไม่มีเลยไอ้พี่ไอวอ
ดาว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 
วิ่งก่อนวิ่งก่อน ไอวอผมไม่มีแล้วพี่เอ้ย
กับพี่มีไอ้วอพี่ก็ไม่มีศพพี่ก็ไม่มีศพชาโดมีเหรียญปะเนี่ยโอ้ชาโดไม่มีเหรียญชิบหายละ
มีคน
ชาโดศพไหนวะ ศพนี้ศพใครเอ้ยมีเหรียญอยู่นี่ว่า800โอเคเดี๋ยวพี่ไปดึงพี่ไม่ได้เก็บศพเองนะชาโด
ดึงแล้วพี่
เอาดึงแล้วเหรอ
ดึงแล้วพี่
ศพนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะ น้องชายด้านหน้าพี่มีตัวตรงตู้ตรงตู้
เอา
โอ้ชิบหายแล้วไม่มียาโอ้โหบันเทิงแล้วพี่ตายแน่เลยว่ะ
ผมกำลังไป เอา
วิ่งแล้ววิ่งแล้วอุ้ยสองตัวเบจ้าช่วยดูด้วยโอ้โหตาย อุ้ยอุ้ยเจ็บมากเจ็บมากหนึ่งเปอร์หนึ่งเปอร์หนึ่งเปอร์
ผมโนลูกกระสุนพี่ผมไม่มีลูกกระสุนปืนเลยว่ะ
พี่ว่าไปถอยเข้าวงดีกว่าว่ะน้องชายไปเข้าวงดีกว่าไปเข้าวงเลยไปเข้าวงเลย
ตอนนี้มี200 เหรียญอ่ะตอนนี้ผมมี200 เหรียญอ่ะมีใครมีเหรียญเพิ่มไหม
น้องชายดึงพี่ไม่ได้ละคือพวกเองต้องพากันเล่นละพี่พลาดเองเมื่อกี้พี่ว่าจะไปแลกไอ้วอลเว้ยแต่ไม่คิดว่าแม่งตัวนั้นน่าจะดักอยู่
เอ้ย โคตรเจ็บพี่
เนี่ยเองมาอยู่กับน้องเบอร์2ได้ปะพง
ไปพี่ไป
ต้องมาอยู่กับน้องเบอร์2เว้ยต้องเข้ามาในวงเลยอยู่บ้านหลังเดียวกันก็ได้เพราะว่าวงมันโล่งเกินพงโอ้โหไม่รอดว่ะ
พี่ได้ ได้ไหมอ่ะพี่
โอ้โหชุบยาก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 พงอย่าเดินออกไปพง
ได้ไหมอ่ะ อุ้ย
บนหัวบนหัวพงบนหัวระวังเออตรงนั้นแหละระวังนะพงต้องรอให้วงบีบแล้วรอจังหวะมันเดินพันยาก่อนพันยาก่อนใช่พี่เดี๋ยวค่อยไปอยู่กับน้องเบอร์2ก็ได้ไม่ต้องรีบ
โอ้พี่
สวย น้องเบอร์2ต้องครบช่วย
ผมกดเอาไว้ให้อยู่
อดทนไว้ไหนๆก็มาขนาดนี้ละเดี๋ยวขอปักหมุดก่อนแล้วกันปักหมุดให้กับน้อง เกมหน้าน่าจะหนูบูมเล่นนะโอ้โหไม่น่าจะรอดว่ะ ถ้ารอดก็เวอร์อะพี่บอกเลยโอ้โห ปืนอะไรวะน่ะอย่างกับสงครามโลกมันจะยิงกันขนาดนั้นเลยเหรอเกินปุยมุ้ยอุ้ยน่ามีนะเห็นปะมันกำลังวิ่งไปตู้ชุบ
โอ้วาลินลูก นี่คือเขา นี่คือของหลวงพ่ออุ้มเลยนะนี่
เฮ้ยพงเหมือนมันไม่มีของน่ะใช่ป่ะไอตัวนั้นน่ะ
เสกมาได้
ชิบหายละพงโดนหลังเปิดแน่นอนถ้าพงเปิดแบบนี้ พงเจอหลังแล้วน้องชาย พงต้องอยู่นอกหมอกนะ เข้าวงน่าจะตายว่ะน้องชาย
ไม่เป็นไรพี่
กดได้ปะ สวยสวยสวย
กดรถไฟให้อยู่ครับ
เออสวยโอ้โหด้านหลังจะรอดยังไงวะถามจริงอยู่ในวงปะโอ้โหไม่อยู่
เอาเร็ว
ตรงนี้ไม่อยู่ในวง
ผมขอให้วัดหลวงพ่ออุ้มช่วยผมไว้
โอเคโอเคหลวงพ่ออุ้ม
ไปแล้ว
รุ่นที่2น้องชายโอ้โหด้านหน้าก็มี
เจอผมขอหน่อย
ไม่มีใครเห็นผมจงไม่เห็นเออนอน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 หลบเหลี่ยมไว้ก่อน
นอน
หลบเหลี่ยมไว้ก่อนน้องชายสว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 ย เอาว่ะแค่นี้มา
วัดหลวงพ่ออุ้ม
เอาที่2ก็ได้โอ้โห
โอ้โห
มันโดนหลายทางเกินน้องชายแล้วเราแบบของเล่นน้อยเว้ยไม่เป็นไรแต่ทำดีแล้ว
ใช่พี่
โอ้โห ต่อไปก็เหลือแค่แคนอันนี้นะไหนรอดูดิ
วัดหลวงปู่อุ้ม
แคน S กับแคนนี้ใช่ปะ เนี่ยเหลือแคน S กับแคนนี้ละเอาละสวัสดีครับยังไงครับพ่อหนุ่มเสื้อทองเรียบร้อยอ้าวไม่ใช่อ๋อเราได้ที่4ว่ะน้องชายนี่ไงแคน
ใช่พี่
S ด้านหน้า
อ้าว
แคน S ด้านหน้าเว้ยอันนี้เขาก็สุ่มมาเหมือนกันนะเนี่ยเขาไม่สุ่มนี่หว่าเขามาเป็นแคนเลยไม่เป็นไรน้องชายถือว่าเราทำดีแล้วที่ลูกเพจที่ซัพพอร์เตอร์โนหนึ่งโนตึงเอาแล้วนีโม่สู้ๆนีโม่นีโม่ยิงมันนีโม่
ใช่พี่
เปิดหัวมันไปนีโม่ทำดีมากน้องดันไปนีโม่1 kill อุ้ยแสดงว่าแคน S เขาเหลือ1คนนี่หว่าอ๋อแสดงว่าเขาโดนเราตัดตั้งแต่ตอนนั้นเลยไงน้องชายเองจำช็อตนั้นได้ป่ะที่เราไปยิงอ่ะอ้าวออกเกมกันแล้วนี่หว่าเหลือผมคนเดียวมานั่งคุยอะไรวะคนเดียวแม่งเฮ้ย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  ระวังโดนเก็บสองนะน้องใจเย็นนีโม่ นีโม่พันยาก่อน นีโน่ นีโน่ดันไปนีโน่ วัดหัวเลยน้องนีโน่รันหัวเลยวัดหัวเลยแสงก็ซื้อมา เหมือนเขาได้ยินผมมาตอนนี้โป๊ะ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  ยิงมันไปยิงมันไปใส่อีกใส่อีก <laughs> เจอโอเค แขนเด่นยิงกดไปอยู่ครับตอนนี้ครับเอาละครับสวัสดีครับผมทางด้านของหนิงครับ NN ครับเข้าไปออนไลน์ไป1กิน1ดอกครับผม เรียบร้อยตาเติ้ลตุยครับผมจบ very good ทีมนี้ชนะไปครับเดดโนตครับแล้วผมจบที่เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหแม่งติดลบ10อะไรวะใน7 คิวนะครับหลวงพี่ล้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากการกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย